มดลูกก็บ่แห้งคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ถ้าพัดกินยามาเนี่ยก็บ่ได้ผลคือตัวนี้ สวัสดีค่ะ ยายชื่อยายสำลีเด้อค่ะเด้อ คือยายตั้งแต่อายุ45ปี ยายหมดประจำเดือนอยู่นี่อายุ65ปีแล้วเด้อค่ะ หลังจากหมดประจำเดือนมา ยายสิมีอาการร้อนวูบวาบ แล้วก็เครียด ผิวแห้ง แล้วก็มดลูกก็แห้งนำ ยายก็เลยมาเว้าให้ลูกฟังว่าแม่เป็นจั่งซี้สิเฮ็ดจั่งใด กินบ่ได้นอนบ่หลับ ลูกก็เลยไปเอาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาให้แม่กินลองเบิ่ง Estella Pro นี่ล่ะค่ะ เป็นแผง มันจะเป็นแคปซูลแบบนี้ค่ะ 2อาทิตย์นี่ยายจะกิน2เม็ดก่อนนอนนะคะเด้อ หลังจากนั้นก็กินมื้อละแคปซูลก่อนนอน ดีขึ้นมาเรื่อยๆ กินข้าวแซ่บนอนหลับ ผิวจะเคยแห้งอยู่นี่ก็ชุ่มชื่น มดลูกก็บ่แห้งคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ได้ผลอีหลี ถ้าพัดกินยามาเนี่ยก็บ่ได้ผลคือตัวนี้ ยายอยากให้พี่น้องกินลองเบิ่งว่ามันจะคือยายเว้าให้ฟังบ่ หามันดีคือกัน ยายก็กินมาหมด7แผงนี่แหละค่ะ ยายก็จะกินไปเรื่อยๆ คือมันได้ผล